ยโอ้ย สมหวังวัวจะเหยียบ สมหวัง ออกมา สมหวังสมหวังโอ้ย มันจะรอดวันนี้ไหมเนี่ย ไป เข้าในบ้านก่อน วันนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางอีกรอบแล้วครับ โอ้โหกลิ่นมาเลย กลิ่นมาเลยสมหวังเข้าไปก่อน เอาสมหวังเข้า เอาแม่เข้าบ้านเข้า
อันนี้จัดสถานที่ให้แมวใหม่นะคะ มันจะได้มองเห็นเราเวลานั่งเมื่อกี้มองไม่เห็น ทำไมล่ะ อ่ะดู ฮะ อ่ะมือสมหวัง ฮะ โอ้ เดี๋ยวค่อยออกมา ทุกคนนะตลกมากเลยสมหวัง นึกว่านอนหลับไปแล้วเพราะว่าเสียงหายแล้วที่ไหนได้โผล่มาได้ยังไงคะมุดตะกร้าออกมาได้ยังไง ฮะหนูใช้ ความเฉลียวฉลาดอันไหนออกมาฮะ หนูออกมาได้ยังไงเนี่ย สมหวังออกมาได้ยังไงดูสิ ดูสมหวังดิ จะเอ๋ ราชสีมา
อีก600 เมตร ชิดขวา
เอาไปเป็นไงบ้าง ฮะเป็นไงบ้างยังอยู่ครบไหม อ๋อ ก็ ยังอยู่ครบนะครับทั้งเอาไปทั้ง ลูกแมวส่วนสมหวัง อยู่ตรงโน้นนะครับสมหวัง อย่าบอกนะสมหวังกินลูกชิ้นนะ
ควายข้ามถนน
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มาเลย
พี่แล้ว
สล็อตชัดๆเพื่อนไปหมดแล้วอ้าว
เร็วๆหน่อยเพื่อนเขาไปแล้ว อันนี้ใกล้จะถึงบ้านนะครับ
ทำไมช้าจังเลย
บรรยากาศก็จะประมาณนี้
เอ้ย
สมหวัง นอน ตรงนี้เลยนะครับรู้อย่างนี้เอามาไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วเอาไว้เป็นไงบ้างฮะ ลูกๆอ่ะ ลูกๆนอนนะครับนอน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดยโสธร ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาหลับอีก ปั่นจักรยาน ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถึงบ้านเรียบร้อย
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
อันนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศจะเป็นทุ่งนาทุ่งนาหน่อยครับ ก็ น่าจะสบายดีกันหมดทุกตัวแล้วครับ เอาไว้ก็มาถึงดูตื่นมากตื่นเดี๋ยวเชือกผูกไว้เดี๋ยวเราจะให้อาหารมัน เอาไว้ด้วยประมาณ 4 โมงเย็นเนาะถึง4 โมงเย็น สมหวัง ทำอะไรนะ เอาละครับสมหวัง มีคนบอกว่าสมหวังจะมาดูวัวครับอันนี้วัวจริงๆนะครับหลังบ้านเอง สมหวังอย่าเข้าไปใกล้นะ โอ้ย สมหวังวัวจะเหยียบ สมหวัง ออกมา สมหวังสมหวังโอ้ย มันจะรอดวันนี้ไหมเนี่ย ไป เข้าในบ้านก่อน